สวัสดีครับ วันนี้เรามา ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คนะครับ คนเยอะมากๆเลย วันนี้โชคดีมากเลยนะ ได้ที่จอดอยู่หน้า ซุ้มเลย น้องอัญญา
สวัสดีค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ
เหนื่อยเนอะ
ไม่ไม่คิดว่า
ไกลหน่อย
ไกลหน่อยแต่ว่ามาถึงก็โอเคนะ
เออ
วันนี้คนเยอะมากเลย
เออ
เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วย
โอเค
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คแล้วนะคะ แล้วเราก็เข้ามาข้างในแล้ว น้องอัญญาก็นั่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนเลยเลี้ยวขวาไปจะเจอ
เคร่งเครียด
จะเจอม้าก่อน ไปไปดู ว้าว น้องอัญญาเจอม้าแล้ว โอ้ เขาปิดตามันน่ะ เขาปิดตาม้า ม้าเยอะมาก แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาให้อาหารหงส์กัน หงส์มันจะกินเป็นแบบ ผักกาด
กินผักผักสด
กินผัก กินผักสด น้องอัญญาให้อาหารหงส์ละคะ โอ้โห หงส์ที่นี่จะมีตัวใหญ่หน่อยนะคะ เป็นสีขาวกับสีดำเลย
อู้หมูน้ำมันเอาไปลากกินในน้ำเนอะ
หงส์กินเยอะไหมคะอัญญา ดูสิ เราไม่เคยให้อาหารหงส์เลยนะเนี่ย
ห้าสิบบาท
ป๊าป๊าให้น้องจับหน่อย อ่าอัญญาจับไม้เลย เก่งมากค่ะ นั่นแหละ
อ่าเดี๋ยวพ่อเติมผักให้ก่อน
กินเลย ว้าว หงส์มากิน เยอะมากเลย หงส์กินผักค่ะ
เขาบอกว่ามันกินได้ทั้งวันเลยนะ
กินได้ทั้งวันเลย หงส์กินได้ทั้งวันเลย
อาหารยีราฟกับม้าลายถาดเนี่ยตะกร้าละห้าสิบบาท ให้ม้าลายใกล้ๆอย่างนี้เลย
ว้าว อัญญาถืออาหารไว้เลย
เรียกม้าลายมาม้าลายมา
อะไรมากินแล้ว อะไร อ่ะไปเราเดินไปตรงนู้น นี่มาเราเดินมาตรงนี้ นี่ โอเค เราให้มาลายตรงนี้ได้เลยอัญญาให้ไหมคะ อัญญาจับ นี่ อุ้ยม้าลายตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่เนาะ แม่ยีราฟอยู่ตรงนู้น อัญญาให้ได้ไหมคะ
อืม โอ้โหยีราฟต้องก้มคอเมื่อยเลย ยีราฟก้มจนเมื่อยแล้วแม่
ขามันยาวไง หมดแล้ว
<laughs> มีอีกมีอีก เอาไหม
มีอีกอันนึง อัญญาเอาไหมอ่ะ และที่นี่ก็มี บันไดขึ้นมาให้ยีราฟแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ อยุธยาศรีอยุธยาไลออนปาร์ค น้องอัญญากำลังให้อาหารยีราฟอยู
มาพัดถือ
่
อันยาถือ
ยีราฟรออยู่ค่ะมัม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  อ่า ยีราฟคอยาว
ลิ้นยาวมาก
<laughs> ได้ได้ได้ค่ะ แม่ถ่ายวิดีโอให้ เนี่ยหุยยีราฟมันรอ
เฮ้ยน้ำลายมันยืดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมีที่ล้างมือ
ไม่เป็นไร
โอ้โหเก่งมากเลย หมดแล้ว
ที่นี่ลิงก็ใกล้ชิดมากเลยค่ะสำหรับที่นี่เนาะโอ้
ห้อยโหด
มาที่นี่ไม่ได้เจอแค่สิงโตนะยังมีลิงด้วย
สวบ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 เลย
โอ้ น้องอัญญาค่อนข้างตื่นเต้นกับที่นี่ค่ะ พอใกล้ชิดแล้วก็สัตว์เขาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เลย
จะคุยกับน้องอัญญาเปล่า
ว้าว ลิงหนสวบๆเลย
โอเคครับน้องแซนดี้พร้อมอี อา ขอเสียงปรบมือน้องแซนดี้เลยครับนี่นะครับความสามารถของน้องแซนดี้สุดยอดกันเลยทีเดียว โอเคครับการแสดงที่ต่อไปนะครับรับหน้าที่โดยน้องลักกี้เป็นการป้อนอาหารเสือโคร่งแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวมาดูว่าจะป้อนเป็นยังไงป้อนกันแบบไหนแต่ที่แน่ๆนะครับรักกันอย่างแน่นอนโอเคครับตามที่เห็นอยู่ในมือทั้งส
มองเห็นหรือเปล่า อัญญาก็มาดูอัลปาก้ากันต่อค่ะอัลปาก้าที่นี่เป็นสีอะไรคะน้องน้องอัญญา เป็นสี brown ไหม
ดู
ว้าวดู
โอ้โห
คอมันยาวแล้วขนมันก็ฟูด้วย
ดูใกล้ๆได้เลย
ใช่ ที่นี่เขามีให้อาหารด้วยนะ
อัลปาก้าก็กินแครอทเหมือนกัน
อัลปาก้าที่นี่กินแครอทเหมือนกันเลย ดูสิบ๊ายบายบ๊ายบายอัลปาก้าเลย บ๊ายบาย น่ารักจังเลยอัลปาก้าบ๊ายบาย มี เออไก่มันมากินรำข้าว
ไก่ฟ้า
ไก่ฟ้าคอ
อืม น้องจาระวังมือเข้าไปลูก
แหวนขาว
เออยืนดูเฉย
ยืนดูเฉยๆแล้วจะไม่จับกรงนะคะ ไป อันนี้จะเป็นก็ สิงโตต้องไปอีกทางนึง
ๆสิงโตอยู่ไหนแล้วยังตามหาสิงโตกันต่อไป
ใช่
สิงโต
ไปหาซิว่ามันอยู่ตรงไหนคะ
ทางทางหัวไปแล้ว โอ้โหนกยูงร้องเสียงดังพอดีเลยอ่ะ
สวยมาก แพรใหญ่ เออ อ่าใหญ่จัง โอ้ยตอนนี้เราซื้ออาหารที่ สวนสัตว์นะคะ แบบเนี้ยสองอันห้าสิบ ตอนนี้เสือมันจะมากินแล้วค่ะ มันหิว โอเค
โอ้
โอ้โห งับเลย ทีเดียวงับเลย มันหิว
อืม
ป๊าป๊าค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ อ่ะ อีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง
เอาไปให้สิงโตขาวไป
เดี๋ยวไปให้สิงโตขาวกันต่อนะคะ อ่ะ ไปสิง ฮะ ให้ให้ป๊าป๊าอุ้มแบบแม่ อ่ะอ่ะอ่ะแม่อุ้มให้อ่ะ ให้สิงโตอีกตัวหนึ่งงาบ โอ้โห ทีเดียวงับเลย
น้ำเลย
เออ สิงโตอ้ำเลย
โตขาว
สิงโตขาวอ้ำเลย
โดหิวเฮาได้
โอ้ ใช่หิวหิว
โอ้ ดูมันกินใหญ่เลย
โดหิวเฮา
ใช
มันมองอาหาร่เราแล้วก็งับไปเลยอ่า
สิงโตหิวข้าว
ได้ ได้
ตอนนี้เรากำลังจะมาให้อาหารไลไลเกอร์กันค่ะ มันยังไม่ออกมา
ยังไม่หิว
มันยังไม่หิวอ่ะ
ดูเหมือนตัวนี้อยากนอนกลางวันมากกว่า
เฮ้ย ดูดิ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมอ่ะ ดูสิ อัญญาว่าตัวไหนจะออกมา เออ ตัวไหนจะออกมากินคะ มากินสิ
แม่ออกมาก่อน
หิวไหมอ่ะไม่เอาออกมาก่อนแล้วกัน
นะ
มานี่เร็ว อ่า ดูดิมันอ้าปากมาแล้ว
มา มาแล้ว
งับ งับ โอ้เก่ง เก่งมาก
มาจนได้
อ้ำอ้ำ
อ้ำเล ย
ไลไลเกอร์อ้ำเลย ไลไลเกอร์อ้ำเลย
ตัวนี้กินแทนเลย
ตัวนี้กินแทนเลย
เออ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาอีก
เดี๋ยวดูนะ
งำตอนนี้เรากำลังให้อาหารไฮยีน่าค่ะ งำมันค่อยๆกิน
โอ้มันค่อยๆเล็มอ่ะ
มันค่อยๆเล็มตัวเนี้ย โอ้โห ลุ้นลุ้น เป็นยังไงคะอัญญา ดูไฮยีน่ามันกำลังกิน
มัน
งำงำงำ
สงสัยมันอิ่มนะ มันมีเนื้อมากเข้าไปอยู่สองสามชิ้น
สงสัยมันยังอิ่มอยู่ เดี๋ยวมันคงมากิน มันเดินวนอยู่ เป็นไงคะเนี่ยไฮยีน่าตัวใหญ่ไหม ว้าว สงสัยมันอิ่มแน่เลยเนี่ย เราให้อาหารมันไปมันยังไม่ยอมกินเลยอ่ะ
ตัวนี้อ้วนปุ๊กเลยนะ
อืมอ้วนปุ๊กเลยสงสัยมีคนมาให้มันเยอะไง
เออ เอาไป เอาไม้ไปคืนเขา
ตอนนี้เราอยู่บริเวณที่จระเข้มีทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะคะทุกคน ตามมา มีทั้งจระเข้จิ๋วแล้วก็จระเข้ตัวใหญ่
ยาดูเห็นจระเข้มาเต็มเลยนู่นน่ะ
ใช่แล้วเขาก็มีให้อาหารจระเข้ดุงงับตรงนู้น หุย เยอะมาก มันมีจระเข้น้ำจืดจระเข้น้ำเค็ม ใครอยากจะให้อาหารก็ได้ด้วยนะ ที่เนี่ย แล้วมันอ้าปากรอเลยทุกคน
อ่า
งับ งับ
นี่ดูเขาให้ตรงนี้ก็ได้
โอ้นี่เขาให้ตรงนี้เนี่ย อัญญาดูเขาให้ดูพี่เขาให้ โอ้โห ดูมันอ้าปากรอเลยอ่ะ มันพร้อมกินเลยนะเนี่ยที่เนี่ย อัญญาเห็นจระเข้ไหมคะ เห็นจระเข้ไหมมันอ้าปากนะเห็นไหม
จระเข้มันนิ่งเป็นหุ่นเลยนะ
จระเข้มันนิ่งนะ แต่ว่ามันกินคนนะ มันกินสัตว์ แล้วฟันมันก็แหลม ไหนคะลงไหม
นี่ดูพี่พี่เขาให้อะให้เนื้อแล้ว
อัญญาจะเดินลงค่ะ
นี่
ลงที่พื้นได้นะ อ่ะแม่แกะให้ เดี๋ยวอัญญาดูตรงนี้นะเดี๋ยวเขาจะให้อาหารอีกทีนึง ดูนะดูนี่อัญญาดูอัญญาดูนี่นี่มาแล้วมาแล้วดูมาโอ้โหดูดู โอ้โห ดูนะโอ้โห โอ้โหดูนะ งับเลยดูดิตัวไหนจะได้กินนะอัญญา อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่ให้อัญญาดูดิเขาจะให้อาหาร
อืมมับแล้ว
โอ้โหงับไปแล้ว โอ้ยสุดยอดอะ โอ้ยกินเสร็จแล้วนิ่งเลยอะ อัญญาจระเข้กินเสร็จแล้วนิ่งไปเลย ลงไหมคะอ่ะเดินลงค่ะ
อืม อัญญาขอดูซ้ำใช่ไหมครับ อัญญาชอบเสือมาก สิงโต ตัวนี้มันเป็นเสือโคร่งขาว
อันนี้มันอยู่กันหลายตัวนะกรงเนี่ย เรามารอบนึงแล้วนะเรากลับมาอีกรอบนึง
เออ เพราะว่านางมาเพื่อดู
เสือกับสิงโตโดยเฉพาะ
ใช่
แล้วที่นี่เขาสมบูรณ์นะสัตว์เขาค่อนข้างสมบูรณ์มากเลย เอาอะไรคะ อาหารเราให้ไปแล้วไงลูกเราให้ไปสี่ไม้แล้ว เนี่ย
<laughs>
กระต่ายน่ารักจังเลย
กระต่ายน่ารักจังเลย
มันไปไหนแล้วล่ะ
เห็นกระต่ายไม่ได้เลยนะ ชอบชอบ
<laughs> น่ารักมากเลย ขนมันนุ่มไหมคะ นุ่มนะ ใช่นี่มันมีสีขาวสีดำด้วย ใช่
พ่อชอบตัวสีเทาเนี่ย
เอาเอาตัวสีเทาไหม เออเอาตัวสีเทาด้วยนี่ตัวสีขาว เฮ้ยมันวิ่งไปตรงนู้นแล้ว มันกัดกันเอง
แกล้งกัน
สีขาวสีขาวก็น่ารัก ขาวน่ารักนะ เนี่ยสีขาวตัวนี้ก็ขนปุยอันเนี้ยอันเนี้ยนี่นี่ขนปุยมากเลย สีขาวขนปุย สีขาวขนปุยน่ารัก กระต่ายหูยาวใช่กระต่ายหูยาวมันมีหูสองข้างเลย
อ่า ใช่ใช่ <laughs>
อันนี้ก้อนหินค่ะก้อนหิน นี่กระต่ายอันนี้กระต่ายสีขาวน้ำตาล อันนี้ ไหนไม่อันนั้นสีดำค่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นตามพี่เขาลูก อยากจะเป็นกระต่ายที่นี่แล้วเนี่ย อันนี้ช้างเตรียมให้นั่งเนาะ นั่งนั่งสามร้อยป่ะ
สามร้อย
ให้อาหารช้างห้าสิบบาท
ดูดิมันมีลูกด้วยลูกมันน่ารักดีนะ
เอาไหม ให้อาหารไหม
ให้อาหารได้นะ นี่ให้ลูกช้างนี่
แม่ช้างมาแล้ว
แม่ช้างมา อันยาให้ดิ
<laughs> กลัวเหรอ เอาไป
โอ้มา
เอาแม่ให้ให้ให้อัญญาดูหน่อย อืม อ่าอัญญาให้ให้ให้ที่งวงเลย
ให้ที่งวงให้ที่งวง
อ่ะจับมือพ่อไว้
จับมือพ่อแล้ว อือหือ
โอ้โห
งับ
ลูกช้างมาแล้ว ขอบคุณค่ะ
ลูกช้างมาแล้ว
อ่าลูกช้างมาแล้ว
อ่ะลูกช้างกินอันนี้จ้า
ลูกช้างฮึบ ฮึบ อ่า
โอ้
อ่าให้แม่ด้วย ให้แม่ช้างด้วย ยื่นไปใกล้ๆเลยลูก โอ้ เก่งมาก
อันนี้ อันยาให้เด็ก
นี่ให้ให้
เธอให้กับลูกหน่อย
มันเอาไม่ถึงลูก เอาให้ที่งวงลูก
อันยาต้องไปใกล้ๆหน่อย
เอาให้ที่งวง อัญญาถือมาใกล้ๆพ่อ อัญญาถือมาใกล้พ่อลูก เอาหมดแล้วนะ
เออหมดแล้วเอาตะกร้าไปคืนค่ะ ไปหมดแล้วเอาไปคืนค่ะ
หมดแล้วป่ะเอาคืนกัน
ไปเอาตะกร้าไปคืนค่ะ
เดินครึ่งวันก็รอบหมดพอดีเนอะ
ใช
แล้วก็แต่ละ
่
สัตว์แต่ละซุ้มอ่ะก็จะมีมีอาหารมีน้ำทุกอย่างเลยสะดวกมากเลยที่นี่ห้องน้ำดี อืม
เรียกว่าแนะนำอ่ะที่เนี่ย
เออ
ตอนนี้เรามานั่งพักเบรกกินไอติมอยู่ <laughs> และไอติมที่เนี่ยทุกอย่างยี่สิบบาทนะ
เออ
สะดวก
น้ำสิบบาทน้ำแข็งห้าบาท
น้ำแข็งแก้วยักษ์
กินได้ทุกซุ้มเลยเออ
เขาให้น้ำแข็งแก้วใหญ่มาก
ไม่ต้องเตรียมมาก็คือหาได้เรื่อย
ใช่ ไอติมวอลทุกอย่างยี่สิบ สะดวก
ๆให้อาหารอูฐนี่ตะกร้าละห้าสิบบาท
เดี๋ยวรออูฐมา อูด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 
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ บ้านอูฐสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอูฐมารออูฐก่อน
ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
พี่เขาเรียกให้แล้วลูก
มาแล้วมาแล้ว
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
เอาเดินไปนู่นเลย
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
น้องอัญญารออูฐอยู่
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
เดินไปนู่นเลย
เดินไปไกลเลยเขาเนี่ย
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ บ้านอูฐสวัสดีค่ะ
มันจะเข้าบ้านแล้วหรือเปล่า
ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท
ป๊าป๊ามันเหมือนมันจะเข้าบ้าน มัน
น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
มันนึกว่ามันจะเข้าบ้าน
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
มากินนี้แล้ว
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
มากินแครอทเร็วบอกอูฐ
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
อูฐมากินแครอทแล้ว
อูฐมากินแครอท
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ อูฐสวัสดีค่ะ
อ่ะ
ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหาร
มาอูฐมากินแครอท
มาแล้วมาแล้ว
น้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
ป๊าป๊าให้
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ บ้านอูฐสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท
อือหือ อ่ะให้อีกอัญญา
น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
เฮ้ย มันใกล้ไปอ่ะ
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ
<laughs>
ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท
ป๊าป๊ามันใกล้ไปอ่ะ
น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
มันใกล้ไปนะ
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้อง
ที่นี่ให้ให้ได้ใกล้มาก อูฐใกล้มาก
เออ
เนี่ย
บ้านอูฐสวัสดี
อ่ะ
อูฐมากิน
ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหาร
ให้อาหารอูฐ
ตะกร้าละห้าสิบ
ได้ใกล้มาก
อืม
น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
ที่นี่ใกล้ชิดสัตว์มาก
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
สัตว์น่ารัก
บ้านอูฐสวัสดี
สัตว์เป็นมิตรโอ้โห น้องอัญญาเก่งมากให้อาหารอูฐด้วย
โอ้
เก่งมากลูกทำได้ทำได้
น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
อ่า
เชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
โอเคเก่ง
เออ
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้อาหารน้องเพียงตะกร้าละห้าสิบบาท น้องๆน่ารักทุกตัวเลยนะคะ
โอ้โห
กินเกลี้ยงเลยเนี่ย
บ้านอูฐสวัสดี
เก่งมาก เก่งมากอูฐเก่งมาก
ขอเชิญชวนลูกค้าเข้ามาให้
อัญญาเก่งมากเลย
เพียงตะกร้าละห้าสิบบาท
อามโม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เก่งมาก โอเค
เอา <laughs> ไปอีกนิดนึงอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอามา มากินเลย เออเออ
โอ้โหมีสะบัดด้วย
<laughs> อัญญาให้ด้วยดิ
ม้าลายไม่ได้ใช่ไหมครับ ไอตัวนี้โตมากเลย
ไหน นี่ไง
อ่ะยาให้มันด้วยนะ
นี่ไงม้ามันรออยู่ ม้ามันรออยู่ไงลูก มาที่นี่มันเป็นมิตรนะ เก่งมากพ่อ <laughs> เอาไปอัญญาไปอัญญาไปให้มั่ง
ไปให้มาร์คมาร์คตัวเล็กไหม เอาไหม
อ่ะให้ม้าจิ๋ว เออ เออ ให้ม้าจิ๋ว
ตัว
<laughs> ได้ได้อัญญาให้ได้ลูก อัญญาให้ได้เลยลูก อ้าม ไหนคะ อัญญาจับมือป๊าป๊าไหมลูก
นี่ดู มันก็งับหัวหรอก เออ งับหัวพาสวยทรงเดียวกันเลยนะ
เดี๋ยวรอก่อนลูก อ่ะมาแล้วมาแล้วอันอัญญาให้เลย
นี่ไงตัวใหญ่
อ้าม
อุ้ย
ชิ้นสุดท้าย
ฟันดำยัง
จ๋า โอเค เก่งมากเลยค่ะ เอาตะกร้าไปคืนพี่เขามาใช่ไหมคะ แพนด้าแดง
นี่ อันนี้เป็นแพนด้าแดงนะ Red Panda ก็เป็นอีกสัตว์หนึ่งที่น้องอัญญากับแม่ชอบมากๆเลยใช่ไหม
ว้าว น่ารักมากเลย แล้วมันนอนหลับอยู่นะ
เออ
เอาอะไรคะ
โอ้โห เที่ยวที่นี่สนุกสนาน ของฝากเยอะมากเลยเนอะออกมาเป็นของเล่นของที่ระลึกของเล่นของเด็ก
ของ วันนี้ได้ม้ามาสามตัว
ได้อะไรนะจระเข้มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็
ได้จระเข้มาอีกตัวหนึ่ง
ตัวต่อเลโก้
แล้วก็เลโก้
ก็ได้หมวกอันใหม่ด้วยนะ
ใช่
อืม
ที่นี่ของเยอะแล้วราคาไม่แพง ไม่ว่าจะของกินของเล่นถือว่า
เออ แต่มีให้อาหารทุกจุดเลย
ใช่ แนะนำแนะนำ
ไกลหน่อยนะเหนื่อยหน่อย
แล้วก็ แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากถ้าเทียบแบบเราขับมาประมาณสองชั่วโมง
อืม
อ่าสองชั่วโมงจากกรุงเทพมาแต่มาเนี่ยก็คุ้ม
เนี่ย enjoy เต็มที่นะไม่หลับเลยนะเนี่ย
ยังไม่นอนเลย
เออ
ให้อะให้ยามา
อย่า bye bye กล้องหน่อย
อัญญา bye bye ก่อนค่ะ
คลิปนี้เรารีวิวเสร็จแล้ว
ใช่ แล้วเดี๋ยวเจอพวกเราอีกทีนึงในคลิปถัดๆไปนะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามน้องอัญญากับแม่ตุ๊กตาแล้วก็ป๊าป๊าโอมด้วยนะคะ
โอเค
บ๊ายบาย บาย
<laughs>